ตามคำเรียกร้องเลยบอกเลยว่า ตอนนี้กระแสนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว แล้วก็ของมันต้องมีนะ ก็คือตัว PCX 160 นะคะ ตัว4วาล์วนะคะ ตัวนี้กบข้างหลังเต่าอ่ะ อันนี้อะไรสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กันที่ช่องเจ๊หญิงจัดให้นะคะ เหมือนเดิมนะ ตามคำเรียกร้องเลยบอกเลยว่า ตอนนี้กระแสนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว แล้วก็ของมันต้องมีนะ ก็คือตัว PCX 160 นะคะ ตัว4วาล์วนะคะ ตัวนี้ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวดิสหน้าดิสหลังด้วยนะคะ ที่หญิงรีวิว แล้วก็คันนี้ไม่เคยรีวิวที่ไหนมาก่อน เพราะเป็นรถหญิง ก็จะรีวิวช่องหญิงคันแรกเลย แล้วเดี๋ยวจะ ให้น้องๆก็คือที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกัน คือถ้าใครแบบอยากมาถ่ายมารีวิวก็สามารถมาได้เนาะอ่ะลองมาดูกันนะคะว่า ตัวนี้มีอะไรบ้างแต่งอะไรไปบ้างนะคะเริ่มจากด้านบนเลยนะคะ อันนี้โคตรทุ่มทุนสร้างเลยบอกเลยอ่ะพี่
ใช่
<laughs> ทุ่มทุนสร้างจริงๆค่ะ ด้านบนนะคะ ใส่เป็นปั๊มโลโก้แดงซ้ายขวาเลยนะคะ ตัวนี้ คันนี้คือใส่อะไหล่แท้เลย คือแบบ คันนี้เอาให้สุดจ้าใส่เป็นโลโก้แดง แล้วก็ไล่ลมก็เป็นไล่ลมไทเท กระปุกแบมโบสีชานะคะ ตัว เป็นกระปุกเฉียงค่ะ ไม่ใช่ตัวตรง แล้วก็เป็นฝาแอนนะคะ แอนแท้ คือพวกงานแท้เนี่ยสีมันจะดูง่ายๆเลย สีมันจะเขาเรียกอะไรนะ
สวยมากนะ เงาเงาดูแท้ดูง่าย
มันจะ มันจะไม่เหมือนพวกเนี้ยก๊อปยังไงมันก็ไม่เหมือนเนาะพี่เนาะมันไม่เหมือนกับพวกแบบถ้างานก๊อปเขียวอะมันไม่ได้ไง อย่างน้ำเงินอย่างดำ ทองอาจจะใกล้เคียง คือแบบสีเขาเรียกสีเบสิกอะแต่พวก เขียวแดงอะก๊อปยากบอกเลย ฟ้าอย่างเงี้ยจะก๊อปยากนิดนึง คือมองพวกนี้มันก็จะเป็นเอกลักษณ์อะตามมาด้วยใส่ประกับ Active นะคะ Active ก็ใส่ประกับ Active แท้ ปลอกมืออาราเต้ แล้วก็อุดปลายแฮนด์ก็เป็นไทเทเนียมแท้ แล้วก็ สายถักด้านบนใส่วาล์วปลดทั้งซ้ายและขวานะคะ เท่ากับคันนี้ใส่วาล์วปลดทั้งหมด
สี่ตัวเลย
5 ตัวดิ เพราะว่าด้านบน2ใช่ไหมด้านล่างหน้า2หลังอีก1ทั้งหมด5ตัวเลยนะ ไล่ลมอีก1 2 3ไล่ลมอีกประมาณ 4-5 ตัวเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปนับดูจ้ะแฮนด์ก็เป็นแฮนด์ไทเทเนียมแท้นะคะ เป็นแบรนด์ของหญิงเองนะ ตัวนี้ไทเทเนียมแท้ 100% นะคะ แบรนด์หญิงสั่งทำมาเอง แล้วก็ สายคันเร่งก็จะเป็นสายคันเร่งระฆังทองแล้วก็ตัวล็อกสายคันเร่งคู่นะเป็นของสวิตนะคะ ถ้ามาน่าจะเห็นฝั่งนี้น่าจะเห็น โลโก้ เนี่ยจ้ะก็คือสามารถสอบถามเข้ามาได้เรื่องราคาเนาะขอไม่บอกแล้วกันขอไม่บอกในรีวิวแต่สามารถแชทเข้ามาถามเดี๋ยวจะให้น้องขึ้นตามช่องทางการติดต่ออะไรให้แล้วก็ <coughs> ฟิล์มเลนส์ไมล์ด้านหน้านี่ก็ติดกันรอยเรียบร้อยนะคะเป็นสีฟ้านะคะตัวนี้ จะดูที่กิโล15กิโล ใช่ไหม รถคือทำมาแบบ คือใช่ก็คือแค่ test แค่ไล่ชามแล้วก็ชิวหน้าก็เป็นชิวหน้าแต่งนะคะตัวนี้คือหญิงใส่เป็นชิวเตี้ยลดขนาดเพราะว่าบางทีเวลาล็อกคออะไรอย่างเงี้ยคือให้มันห่างไปเลยไม่งั้นคันเก่าอ่ะมือเบรกพวกนี้เป็นรอยหมดอ่ะ <coughs> เพราะมันโดนไงเพราะชิวเดิมมันสูง คือเราลดแล้วเราก็ทำให้มัน balance กันแล้วตัวนี้ก็จะเป็นสีเขาเรียก ฟ้าใสอะค่ะ ก็จะให้เป็นสีพิเศษอีกสีหนึ่งที่บางคนเคยเห็นแต่แบบสีใสสีใสใช่ไหม AR อะไรก็ใสอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องใส่ใสอย่างเดียวแล้วมันจะสวยนะคาร์บอนคันนี้ก็คือเต็มลำอยู่แล้วอ่ะตามมาด้วยด้านหน้า คันนี้นะคะใส่เป็นปั๊มกบนะคะ ปั๊มกบแท้ค่ะ พี่ต้องมาด้านนี้ ปั๊มกบแท้เลยนะคะเห็นไหมวาล์วปลดอีก2ตัว <laughs> เมื่อกี้บน2อันนี้2เดี๋ยวจะไปอันนี้2ใช่ไหม3 4เดี๋ยวจะไปนับข้างหลังให้อีกทีหนึ่งสายก็เป็นสายเอินแท้หมดเลยนะคะตัวนี้คือเราก็จัดไล่เรียงสายคือด้านล่างเราก็ใส่ให้เป็นหัว90ด้านบนใส่เรียงให้มันเป็นหัว45ขึ้นไปมันจะได้สวยเพราะว่าถ้าเราเอา90กับ90สายตรงนี้ต้องถ่างออกมามันจะไม่สวยไง จัดทรงแล้วก็วางให้มันลงตัวค่ะแล้วก็ ไล่น็อตนะคะเป็นน็อตเลดของราชาน็อตทั้งคันอยู่แล้วนะคะเป็นน็อตเลดหัวเฟือง ดูสิเนี่ยบอกทั้งคันดูตัวนี้ลืมเปลี่ยน <laughs> เนี่ยเพิ่งทำเสร็จนะเอ้ดูสปอนเซอร์นะจ๊ะสปอนเซอร์หลักไม่รักได้ไง
มองไม่เห็นพี่
ยังมีอยู่นะจ๊ะ เพิ่งขัดก่อนมานี่เองเลยนะคาเกะเดี๋ยว แล้วก็ตามมาด้วยด้านหน้า จานดิสหน้าตัวนี้เอาเป็นจานแท้เดิมไปเจาะคือ PCX จริงๆอ่ะหลายๆคันแล้วที่เราเปลี่ยนจานไปแต่รุ่นนี้มันเป็น ABS หน้าหลังคือ
จะยุ่งยากนะพี่
มันจะยาก
มันหาจานตรงรุ่นยาก
ใช่มันหายากแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราทำ เขาเรียกอะไรอ่ะหาระยะหาองศาอะไรยากเราก็เน้นเป็นจานแท้เดิมดีกว่าส่วนเป็นล้อคอมตัวทรงอาร์กอน
จานเดิมดีกว่า
จริงๆคือล้อคอมทรงอาร์กอนที่ว่าเป็นลายหมากรุกนะคะตัวนี้ล้อคอมตัวนี้คือจะเป็นตัวพิเศษกล่องสีเขียว คือนานๆที่จะเข้ามาทีนึงคือไม่ได้นำเข้าไม่ได้ผลิตกันบ่อยนะคะพวกนี้คือให้ลูกค้าดูว่าล้อคอมที่เป็นตัวแพงแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้อง ใส่ล้ออากอนแท้ที่ราคามันค่อนข้างสูงตอนนี้มือสองเห็นเขาว่าไปประมาณ 50,000 ปลาย 60,000 แล้วอะคือราคามันสูงมากเลยไงอันนี้ก็คือเป็นล้อแท้เหมือนกันนะใส่ให้ดูก็ลงตัว ยางก็เป็นยางมิชลินซิตี้โปรนะคะ จ้า แล้วก็นี่ด้านหน้าลองดูนะคะ นี่มีเห็นไหม YSS ล้อคอมกู่มหาชัยค่ะ เจ๊หญิงจัดให้ แล้วก็ตามมาด้วยด้านนี้นะพักเท้าหลังเราก็เอาไป เจาะนะคะสล็อตให้มันสวยงามจริงๆมันก็แข็งแรงเหมือนเดิมเพราะไอ้ที่รับน้ำหนักมันก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัว เจาะเราก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้ที่รับน้ำหนักอะไรเลยคือเราก็เจาะแค่ส่วนตรงกลางๆเนี่ยค่ะ ให้มันหายไปส่วนเรื่องงานเจาะก็มีสับเปลี่ยนสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้แล้วก็เราก็ลบคมลบอะไรให้ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีเนื้อติดไปแน่นอนนะจ๊ะอันนี้แล้วก็มาด้านนี้ คันนี้จะบอกคันแรกเลยนะเนี่ย นี่ท่อ กู หรือท่อกูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ท่อกูมหาชัยนะคะซื้อเสร็จก็เป็นท่อกูแหละไม่ใช่ท่อพี่กูละ <laughs> จ้ะท่อกูเป็นสแตนเลสทั้งใบค่ะตัวนี้ไม่ใช่ไทเทเนียมนะคือจริงๆน่ะไทเทแท้เราใส่ไปหลายใบแล้วเราก็อยากทำให้เป็นแบบต่างบ้างว่าตัวนี้เป็นสแตนเลสทั้งใบคอแซดตรงรุ่นของ PCX 160 แล้วก็เป็นจุกสีนะคะตัวนี้เป็นสแตนเลส เป็นเขาเรียกปลาย ทรงรี ก็สวยงามไปอีกแบบแล้วก็ตามมาด้วยอาร์มหลังนี่นะคะ อาร์มหลังก็เป็นอาร์มแท้เดิมแล้วก็ส่งไปเจาะเหมือนเดิมนะคะ อาร์มแท้เดิมส่งไปเจาะสวยงาม ก็เก็บรายละเอียดอ่ะมาดูตรงนี้จ้ะไฮไลท์ตัวที่5อยู่นี่นะตัวที่5อยู่นี่ถ้าใครดูคลิปวิดีโอจบอ่ะก็คือไม่ต้องมาถามเลยดีกว่าเนาะเพราะเราก็จะค่อยๆบอกเรื่องรายละเอียดไปเรื่อยๆนี่ไล่ลมก็มีมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะด้านหน้ากบข้างหลังเต่าอ่ะ อันนี้อะไรสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหม
ใช่
ครึ่งบกครึ่งน้ำสะเทินน้ำและสะเทินบก <laughs> สะเทินไอ้สะเทินเขาเรียกอะไรนะกระเป๋าในบัญชีเอ้ยเงินในบัญชีเป็นไง
แต่เพิ่มเงินในบัญชี ฉีกเลยพี่
ฉีก <laughs> จ้ะดู อันนี้ก็แท้นะคะ บอกเลยว่าข้างหลังก็ใส่เป็นปั๊มแท้ข้างหน้าก็ปั๊มแท้หน้าหลังก็ปาไป
อืม
นะ
นะ
เบาๆละเบากระเป๋าเบาเลย <laughs> หน้าหลังก็แสนกว่าบาทแล้วค่ะปั๊มจ้ะแล้วก็เป็นสายเอิญแท้เหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าก็ขาจับก็จัดสรรให้มันลงตัวเดี๋ยวจะให้ดูเรื่อง spacer ล้อหน้าล้อหลังอีกทีหนึ่งแล้วก็ตามมาด้วยโช้คหลังนะคะตัวนี้เป็นโช้คหลัง G Top ตัว YDS G Top ตัวความยาว350นะคะคือโช้คเดิมรุ่นนี้มันมาเนี่ยสูง365แต่มันสูงมากเลยเราก็ลด เขาเรียกอะไรอ่ะจัดทรงจัดสภาพให้มันลงตัวเมื่อกี้นี้พี่ขี่มาเป็นไงมั่งโอเคเลยไหมเพราะโหลดหน้า2นิ้ว
โอเคใช่
นิ้วครึ่งหรือ2นิ้ววะจำไม่ได้ละ
น่าจะนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่ง
ประมาณนิ้วครึ่งแล้วก็หลังก็ใส่เป็นตัวโหลดลงมานิดนึงนะคะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นงานเลเซอร์ค่ะตัวนี้ สวยงาม ใช้ดีจริงเลยต้องบอกต่อแล้วก็สายถักหลังนี่นะคะเราก็ไล่จาก ด้าน บน แล้วก็ไล่เลาะมาให้มันแบบพอดีนะคะไม่ให้มันเขาเรียกอะไรนะ
มีเกินมีงอนะพี่
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปมันก็ไม่สวยแล้วตัวนี้เราก็เอามาทำเป็นตัวจับสายถักเพื่อไม่ให้สายถักนะคะมันติดกับท่อไม่งั้นถ้าสมมติว่ามันติดกับท่อ
ขี่ไปละลายแน่
พอเวลามันร้อนๆน่ะเห็นไหมถ้าเวลามันร้อนปุ๊บเนี่ยมันแตะปุ๊บเนี่ยมันก็จะละลายเพราะยังไงปอกพวกนี้มันเป็นปอกพลาสติกอยู่แล้วนะคะยังไงมันละลายอยู่แล้วเราก็เลยจัดทรงเอา ไอตัว
ตัวนี้
ยึดสายถักมาเพื่อไม่ให้มันโดนนะคะตัวนี้เราก็พยายามจัดสภาพให้มันแบบ เข้ารูปเข้ารอยอ่ะ แล้วก็ <coughs> ตามมาด้วยฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวดุมเดี๋ยวบอกทีเดียวเนาะอ่ะด้านนี้ก็หุ้มคาร์บอนทั้งหมดอยู่แล้วด้านในก็น่าจะเห็นไหม
ท่อกรอง
ท่อกรองเลสนะคะ เป็นท่อกรองเลส PCX 160 ตัวตรงรุ่นอันนี้ก็ทางร้านมีขายนะคะพอถ้าเรารีวิวปุ๊บเนี่ยคือร้านเราแบบ
มีทุกอย่างแน่นอน
มีแล้วคือเราจัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฝาแข้งยิงทรายทำสีก็มีสับเปลี่ยนขาตั้งคู่ขาตั้งข้างสปริงคู่ข้างก็มีสับเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยว มาให้ดูไอ้นี่ดีกว่า ดุมหน้าหลังแปลงกันยังไงที่เป็นล้อ17เริ่มจากดุมหน้าละกันเนาะเริ่มจากดุมหน้า คือพอเวลามันใส่ไอเนี่ย ใส่จานไปแล้วมันมองไม่เห็นแต่ถ้ามองด้านในนะคะเห็นไหมเป็นดุมแท้นะคะเป็นดุมคลิกแล้วสร้าง spacer ขึ้นมารับตัวนี้จะเป็นรูปดาวเลยนะเดี๋ยวถ้ามา พี่ลองมาฝั่งนี้นิดนึงมันถ้าเนี่ย มันจะเป็น
ได้อยู่เห็นอยู่พี่
ได้เนาะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรูปดาวเลยคือมันจะเป็นรูปดาวเพื่อมารับ
พอเห็นอยู่
กับจานนะคะคือเราสร้างขึ้นมาใหม่ให้แบบ ให้มันสวยแบบแล้วก็เข้ารูปแต่พอเวลาเราใส่จานปิดไปปุ๊บมันต้องมี
มันจะ มองไม่ค่อยเห็น
ABS มีบูทเบิร์ดอะไรมันก็จะบังไปหมดแต่จริงๆทำออกมาแบบสวยมากเดี๋ยวว่าจะให้ดูตอน
ขึ้นเลย
ให้ดูตอนแบบระหว่างว่าพอบอกตรงนี้แล้วเดี๋ยวให้น้องทำตัดต่อขึ้นให้ดูว่าตอนทำเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบไหนสวยงามยังไงเนาะ คลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นรถที่แบบว่ายังไม่มีเขาเรียกอะไรทำแล้วแต่ล้อ17เนี่ยก็ยังไม่ได้ 100% กันแต่นี้ก็คือทำเทสขับขี่ตัวดินหน้าดินหลังเนี่ย 100% แล้วเพราะว่าเราให้ช่างออสนะคะลำนานการช่างเรา <laughs> แล้วมาด้านหลังอ่ะเนี่ยค่ะแต่ด้านหลังมันน่าจะเห็นเยอะอยู่นะ เนี่ยค่ะเราก็สร้างตัวนี้ขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมเป็นเท่ากับเป็นเนื้อมีเนียมก้อนหนึ่งเลยนะ เนี่ยเนื้อมีเนียมก้อนกัดมาเลยกัดออกมานี่เลยเพื่อมารับจานดิสหลังเนี่ย แล้วเวลาใช้งานนะเนี่ยล้อลื่น ไม่เป็นไรเลยนะจ๊ะ
ไม่มีขูดอะไรด้วย
ใช่ไม่มีขูดเพราะว่าเราต้องวัดระยะทุกสิ่งทุกอย่างไม่งั้นเดี๋ยว ถ้าปั๊มเนี่ยจริงๆแล้วนะถ้าจะบอกเป็นเทคนิคนะคือถ้าเป็นตัวดิสหลังแล้วจะเปลี่ยนปั๊มนะมองดูแล้วน่าจะใส่ได้ดีและสวยที่สุดน่าจะเป็นปั๊มเต่า เพราะว่าตูดปั๊มมันแคบแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตูดปั๊มปากข้างอ่ะ
โหใหญ่มาก
ใช่ตูดปั๊มปากข้างมันอ้วนกว่านี้ไงพี่นึกออกใช่ไหมพอมันอ้วนกว่านี้พอเวลาเราใส่ยัดเข้าไปอ่ะแล้วขามันเป็นแง่งลงไปอย่างเงี้ยคือตูดปั๊มมันจะต้องไปชนกับเนี่ยมันต้องไปชนกับหมุดซี่ลวดแน่นอน
ใช่ อ๋อใช่ใช่ใช่ ตกราคาแน่
แต่ ขาจับเนี่ยของเต่าเนี่ยมันเป็นขาแทงนึกออกใช่ไหมมันเป็นขา
อย่างเงี้ยมันอย่าง
มันเป็นขาแทงแบบนี้เนี่ยมันเป็นขาแทงลงไปแบบนี้ แต่ถ้าเป็นปากข้างขามันต้องแทงลงไปอย่างนี้ spacer มันก็จะต้องไปรับจากด้านหลังมันน่าจะติดแน่นอนเราก็เลยดูแล้วว่าบอกเป็นเทคนิคเนาะเผื่อใครที่อยู่ไกลๆไม่ได้มาทำกับเราแต่เราก็บอกให้เป็นแบบเขาเรียกเทคนิคความรู้ว่าเผื่อจะแปลงแล้วจะ ซื้อปั๊มมาแล้วเนี่ยก็ให้เลือกและให้ศึกษาดีๆไม่งั้นเดี๋ยวเสียเงินแล้วเสียเงินอีกมันไม่คุ้มค่า
เสียหลายรอบนะพี่
ใช่ใช่ใช่มันเสียหลายรอบมันจะไม่คุ้มค่าเนาะ โอเคก็เบาะก็ทางร้านมีขายเลยนะคะเบาะบอกเลยว่า เป็นแบรนด์ของเราเองอันนี้ยังรู้สึกชุ่มๆน้ำอยู่หน่อยนึงเลย พอดีเพิ่งล้างฝุ่น ฝุ่นมันเยอะมากเลยเพราะเราอยู่ติดถนนก็ตัวนี้สามารถสับเปลี่ยนได้นะคะทักมาถามที่ร้านหญิงได้นะคะเดี๋ยวจะให้น้องขึ้นให้ว่าไม่ว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อ Line นะคะ ID Line หญิงใช้ Line แค่ Line เดียวแล้วก็หรือว่าจะกดติดตามใน Facebook ก็ได้นะคะหญิงก็ใช้ Facebook แค่ Facebook เดียวแล้วก็จะเป็นเพจร้านก็สามารถกดเข้าไปติดตามได้หรือว่าจะเป็น IG แต่ IG หญิงไม่เคยขึ้นให้ดูเนาะแต่ก็มีลูกค้าบางคนพอรู้ก็เข้าไปกดติดตามอยู่เหมือนกันเราก็จะลงเป็นแบบช่องทางการติดต่อในการ ทักเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสินค้าเรื่องอะไรก็คือทักเข้ามาได้โทรเข้ามาคุยสอบถามกันได้เพราะบางทีการพิมพ์หรือว่า <coughs> สื่อสารกันเนี่ยถ้ามันไม่สู้การคุยมากกว่าถ้ายังไงก็คือสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 092-224-6242 นะคะแนะนำให้ติดต่อหลังเที่ยงวันนะคะเพราะหญิงเป็นคนเที่ยงธรรม <laughs> จ้ะแล้วก็ ฝากเรื่องนี้นิดนึงตอนนี้ก็ ช่องหญิงเนี่ยคนกดติดตามตอนนี้ก็ประมาณ 71,000 กว่าๆละ ถ้าครบ 100,000 ซับเมื่อไหร่หญิงจะแจก300รางวัลนะ300รางวัลในที่นี้ก็คือจะต้องมีตามกติกา แค่ทุกคนทำตามกติกา ก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับของรางวัลโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ300รางวัลก็คือต้องเท่ากับ300คน ทุกคนมีสิทธิ์แต่เดี๋ยวใกล้ๆหญิงจะ อาจจะชวนน้องมาแบบไลฟ์สด <coughs> หรือว่าทำเป็นคลิปวิดีโอสำหรับที่จะแจกสินค้า ต่างหากเลยว่าเข้ามาดูเนี่ยจะต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างเนาะ ให้เป็นแบบเผื่อแบบเป็นกำลังใจคนที่เขากดมาติดตามกดมาถูกใจกดแชร์กดไลค์โพสให้เราใครที่เป็น FC ไม่ต้องกลัวนะรับรองว่าได้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูพื้นเบาะนิดนึง แข็งมันแข็งอ่ะนี่นะคะก็เป็นพื้นปูเลสนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ยูบ็อกจะกว้างๆนี่ไงคาเกะบอกเลยว่าเพิ่งขัดมานะคะของ เนี่ยเขาบอกต้องของดีจึงบอกต่อนะคะ1กระปุก990 2กระปุกลดทันที 20% นะคะแล้วถ้าใคร สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่หญิงก็ได้นะคะเราก็มีบริการส่งให้ฟรีนะคะสำหรับคาเกะเนาะขัดแล้วก็เงาแล้วก็วาวอย่างเงี้ยคันนี้ลองสังเกตดูสิ เห็นไหม หญิงเป็นไง สีเดียวกันกับวิกเตอร์หญิงเลย หญิงบอกเลยว่าก็คิดอยู่เอ๊ะจะทำสีอะไรนะสีส้มก็ทำแล้วสีเหลืองก็ทำแล้วสีเขียวก็ทำแล้วคือหลายสีทำมาแบบ หมดแล้วอะ ก็เลยขอเป็นม่วงละกันไม่แน่เร็วๆนี้อาจจะมี X-Max สีม่วงอีกหนึ่งลำก็ได้นะ บอกเป็นในๆไว้ก่อนละกันโอเคเดี๋ยวลองมาติด เครื่องฟังเสียงดูหน่อยเนาะว่า เป็นยังไงบ้าง รถเดิมนี้มันนิ่มจริงๆนะ มันก็จะ ทุ้มๆแล้วก็นิ่มๆนะคะ โดยรวมแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ว่าโอเคไหม
คันแรกในประเทศไทยแล้วกัน
โอ้โหเดี๋ยวพูดไปอย่างนี้เดี๋ยวก็มีดราม่าอีกหรอกว่าคันแรกในประเทศไทย
เรายังไม่เห็น ที่แต่งขนาดนี้
มันก็
ยังไม่เคยเห็นนะ
เราในโซนเรามากกว่าเนาะที่แบบจะทำแบบสุดๆคือในโซนเราคือเราก็ยังไม่เห็นแต่คือที่อื่นไม่แน่เราก็อาจจะไม่รู้เราก็ขอแค่ว่า เป็น ติด1 ใน 10แล้วกันว่าทำให้แบบมันสุดประมาณนี้คือจริงๆเราก็อยากทำให้แบบหลายแบบหลายแนวหลายสไตล์หลากหลายเนาะว่าออกมาให้ดูว่าแบบเนี้ยโอเคไหมลงตัวไหมสวยงามไหมประมาณนี้ค่ะก็เอาเป็นว่าถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเจ๊หญิงจัดให้เพื่อเป็นกำลังใจในการหารถมารีวิวให้ดูนะคะเป็นแนวทางบางคนแบบเฮ้ยแม่งเอ้ยกูซื้อรถมาจะแต่งยังไงดีวะเนี่ยจะทำยังไงให้มันสวยจะทำยังไงให้มันดีบางคนมีตังค์แต่ไม่รู้จะแต่งยังไงบางคนกลัวแต่งไปแล้วเสียซ้ำเสียซ้อนไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่จบก็ให้คุณนึกถึงเรานะคะแค่นึกถึงเราเขาเรียกอะไรแค่คิดก็ชีวิตก็เปลี่ยนแล้วนะจ๊ะ <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้อย่าลืมฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะถ้ายังไงก็ฝากผู้สนับสนุนเราด้วยก็จะมีกู่มหาชัยมีราชานอตมีซูเปอร์แดกมีล็อกคอมแล้วก็มี YS มีแกสซี่แล้วก็ยังมีสวิตนะคะตอนนี้ที่แบบคือมีส่งของมาให้เราแบบได้ลองทดลองใช้แล้วดีจริงนะคะแล้วก็เราบางอย่างเราซื้อกันใช้เองใช่ไหมพี่เราซื้อใช้เองแล้วก็คือแบบไม่มีปัญใช่ใช้ดีจริงไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะบอกเลยบางอย่างตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างที่เราแบบผลิตขึ้นมาเองแพงหน่อยแต่เพื่อแบบตอบโจทย์ใช้งานได้จริงเนาะถ้าไงก็อย่าลืมฝาก กดติดตามกันด้วยลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ